แต่ว่าคุณโยมศรีใสในอายุเพียงห้าสิบเจ็ดปีเนี่ย ก็ถือว่า ยังสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัว เป็นเสาหลักให้กับบ้าน ทำหน้าที่เป็นภรรยาที่ดีของครอบครัวทำหน้าที่เป็น แม่ที่ดีของลูกๆได้ ทำหน้าที่เป็นคุณย่าคุณยายของหลานๆได้ อีกนาน แต่ว่าพญามัจจุราช ผู้ที่ไม่ได้เกรงกลัวต่ออิทธิพลของใครๆก็ไม่ได้ปราณี ไม่ได้ ผ่อนผันเมื่อถึงวาระเมื่อถึงโอกาส เมื่อถึงคราวของบุคคลนั้นก็ย่อมฉุดกระชากลากดึงบุคคลนั้นไป ไม่มีใครที่จะต่อรองกับพญามัจจุราชได้ ท่านได้กล่าวไว้ว่าพญามัจจุราชนี่ไม่มีใครเอาชนะญาติโยม ไม่มีใครเอาสามารถเอาชนะได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ บางคนมีเงิน บางคนมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย อยากเป็นนั่นอยากได้นี่ไม่อยาก ถูกกระทำสามารถที่เอาเงินไปซื้อได้ เอาเงินไปจ้างได้ เอาเงินไปติดสินบนคนโน้นคนนี้ได้เพื่อให้ตนเองไม่ต้องรับโทษไม่ต้อง ไม่ต้อง ถูกจองจำ สามารถที่ใช้เงินใช้ใช้ทรัพย์สินเงินทองนั้น เพื่อที่จะไป ต่อสู้ได้แต่พญามัจจุราช ไม่ได้เกรงกลัวอำนาจของเงินของใคร แม้เราจะมีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้านก็ตามพญามัจจุราชก็ไม่เคยปราณี เราไม่เคยปราณีแล้วก็ ก็ไม่มีใครที่จะสามารถเอาชนะด้วย เวทมนต์กลคาถา ไม่สามารถที่จะเอาชนะด้วยเวทมนต์กลคาถาเราจะเห็นได้ว่า ในเมืองไทยของเรานี้มีพระเกจิมากมาย พระที่เป็นเป็นเกจิดังๆให้เรียนไปเลย แคล้วคลาดปลอดภัย ไป ศึกสงคราม แบบ รอดปลอดภัยกลับมาเพราะว่าเหรียญหลวงพ่อนั่นหลวงพ่อนี่ แต่ว่าในที่สุด เกจิรูปนั้นก็ยอมยอมสิโรราบกับพญามัจจุราช ไม่สามารถที่จะใช้เวทมนต์ ต่อรองกับพญามัจจุราชได้ หรือแม้กระทั่งบุคคลที่มีอำนาจเกรียงไกร มีกองทัพสามารถบดขยี้ประเทศโน้นประเทศนี้ได้อย่างสบาย แต่ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะด้วยการรบกับพญามัจจุราชได้ พอถึงคราวถึงวาระบุคคลนั้นก็ไปตามโอกาสไปตามวาระ เราจะเห็นได้ว่า ในอดีต พระเจ้าแผ่นดินหลายๆองค์หลายๆท่าน หลายๆพระองค์ มีศักดานุภาพมาก สามารถที่จะรบ ชนะหรือแม้กระทั่งเราได้เคยได้ยินว่าผู้ชนะสิบทิศ ขุนศึกโบเลงนองผู้ชนะสิบทิศ ไปรบที่ไหนชนะ ทั้งหมดแต่ในท้ายที่สุดของชีวิตก็คือต้องยอมศิโรราบกับพญามัจจุราช